สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปไหว้ขอพรคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม และชมวัตถุมงคลในวัดกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ตีฆ้องตีระฆังเสริมสิริมงคลได้นะคะนี่ นี่ทางด้านนี้เป็นศาลาวินยูสภานะคะ
ถ้าเรียบร้อยแล้ว
ด้านหน้านี่ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ
หลังจากนั้นให้ทุกท่านหยิบกระเป๋าสตางค์และโทรศัพท์มือถือของตัวเราเองขึ้นมา
นี่องค์สีเขียวเป็นพระแก้วมรกตด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชกับหลวงพ่อโสธรนะคะ
กระเป๋าสตางค์ข้างในมีซิปเปิดออกทุกซิปทุกล็อก
นี่ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ
เปิดหน้าเปิดมือถือไว้ ใบนี้เราจะมาเปิดความเฮงเปิดความปังเปิดความดังในเรื่องการ
นี่ชุดพานบูชานะคะ มีกล้วยดอกไม้และน้ำนะคะ ชุดละเจ็ดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบคุณแม่บุญเรือนด้านบนกันก่อนค่ะทุกคน
พร้อมแล้วยกมือพนมขึ้นพร้อมด้วยกระเป๋าตังค์และโทรศัพท์มือถือของเราเปล่งวาจาตามกระผมเสียงกระดังว่าพุทธังเปิด ธรรมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ
ทางด้านนี้ก็เป็นจุดกราบขอพรนะคะนี่ สามารถกราบขอพรคุณแม่ตรงนี้ก็ได้นะคะ เข้าไปด้านในกันค่ะทุกคน นี่ลวดลายบนผนังสวยมากเลยนะคะ นี่จุดกราบบูชาพระพุทธนะคะ นี่ด้านนี้บูรพกษัตริย์ไทยนะคะ นี่นะคะ นี่เจ้าแม่กวนอิมนะคะนี่ นี่นะคะ ไปชมวัตถุมงคลกันบ้างค่ะทุกคน นี่นะคะ แหวนคุณแม่บุญเรือนนะคะ นี่สวยนะคะ นี่ล็อกเก็ตคุณแม่รุ่นบูรณะอุโบสถ หนึ่งพัน บาท นี่เหรียญคุณแม่บุญเรือนขนาดเล็กนะคะ นี่ด้านล่างนี่เป็นแหวนนะคะ นี่เหรียญกลมเลี่ยมกรอบนะคะทุกคน นี่ทางด้านนี้เป็นเหรียญกลมนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ นี่ทางด้านนี้เป็นพระพุทโธน้อยนะคะราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ทางด้านนี้เป็นเหรียญเล็กลงยานะคะ นี่นะคะ นี่ทางด้านบนนี่เป็นล็อกเก็ตคุณแม่บุญเรือนนะคะนี่ นี่นะคะ นี่ทางด้านนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นเจ้าทรัพย์นะคะปีห้าเก้า นี่นะคะ นี่เหรียญสมปรารถนาปีห้าหกนะคะสี่ร้อยบาท นี่พระกริ่งพุทโธปีหกเจ็ดนะคะ นี่พรมเหนือดวงปีหกเจ็ดนะคะ นี่ก็พรมเหนือดวงนะคะ นี่นะคะ นี่หลวงปู่ทวดย้อนยุคนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นี่กำไลนะคะ นี่นะคะกำไล หนึ่งพัน บาท นี่พรมเหนือดวงนะคะสามร้อยบาท นี่ท้าวเวสสุวรรณรุ่นเจ้าทรัพย์ปีห้าเก้านะคะ นี่พยัญไหว้ครูบรมครูปู่ฤาษีนะคะ นี่เหรียญเล็กลงยาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ นี่ลงยาเขียวนะคะ ลงยาแดงนะคะนี่ นี่นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ นี่นะคะ นี่สามร้อยเก้าสิบเก้านะคะ นี่เหรียญใหญ่ปีหกหกนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะชุบเงินลงยาเขียวนะคะสวยมากนะคะ นี่ชุบเงินลงยาแดงนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะนี่ นี่ลมดำนะคะทุกคน นี่นะคะสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ นี่สองร้อยเก้าสิบเก้าเช่นกันนะคะ นี่นะคะสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ นี่รูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนเพ้นสีนะคะหน้าตักเจ็ดนิ้วนะคะทุกคนราคาบูชาแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ นี่รูปยืนก็มีนะคะทุกคน นี่รูปยืนขนาดเล็กนะคะ นี่นะคะ มาดูห้องด้านล่างกันบ้างค่ะทุกคน
แล้วเดินอ้อมด้านหน้าไปรับกระเป๋าตังค์คือด้านขวามือคุณแม่
นี่มีผู้คนศรัทธามากราบไหว้อย่างต่อเนื่องทั้งวันเลยนะคะ นี่นะคะ ห้องนี้ก็จะมีจุดให้กราบขอพรและถวายเครื่องบูชานะคะ
รับแล้วนำกระเป๋าตังค์เคาะศีรษะ ตัวเราเองเบาๆสามครั้ง รวยรวยรวย
นี่นะคะ
ปิดแอปธนาคารปิดกระเป๋าตังค์ได้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เตรียมแบงค์ขึ้นมาไว้คนละสี่ใบ เตรียมแบงค์ขึ้นมาไว้คนละสี่ใบ
นี่รูปหล่อเหมือนคุณแม่บุญเรือนเท่าคนจริงเลยนะคะ สวยสง่ามากนะคะทุกคน ทางด้านนี้ก็จะเป็นรูปภาพต่างๆของคุณแม่บุญเรือนนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ด้านนี้เป็นรูปคุณแม่บุญเรือนเลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะนี่ นี่นะคะ นี่กำไลคุณแม่บุญเรือนนะคะ นี่นะคะ นี่สีน้ำเงินนะคะ นี่สีเขียวนะคะ นี่เหรียญคุณแม่บุญเรือนหนึ่งร้อยสามสิบปีชาตกาลนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะนี่ด้านบนเป็นพรมเหนือดวงลมดำนะคะ นี่เหรียญคุณแม่บุญเรือนชุบเงินลงยาแดงนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะนี่ นี่ทางด้านบนจะมีหลายขนาดเลยนะคะ นี่นะคะลงยาเขียวนะคะ นี่รูปหล่อคุณแม่บุญเรือนปิดทองนะคะ นี่สวยนะคะ นี่ลมดำนะคะทุกคน มีหลายขนาดนะคะ นี่องค์ใหญ่นะคะ นี่พระพุทโธน้อยนะคะ นี่นะคะ นี่พระพุทโธน้อยนะคะ นี่เหรียญกลมคุณแม่บุญเรือนสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ นี่พระกริ่งชัยวัฒน์ที่ระลึกแปดรอบปีห้าหกนะคะ ด้านบนนี่พระกลีบบัวหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่เหรียญสมปรารถนาที่ระลึกแปดรอบปีห้าสองนะคะ นี่พระพุทโธนะคะ เลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ นี่ห้าหมื่นนะคะ นี่ห้าหมื่นสองนะคะ นี่พิมพ์เล็กหน้าจีนด้านบนห้าหมื่นสองนะคะ นี่ห้าหมื่นสองเช่นกันนะคะ นี่นะคะ นี่แหวนคุณแม่บุญเรือนนะคะนี่ นี่รูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนเพ้นสีนะคะ นี่รูปหล่อคุณแม่บุญเรือนลมดำนะคะ นี่นะคะ นี่เพ้นสีนะคะ นี่องค์ใหญ่นะคะทุกคน นี่น้ำมันมะพร้าวสมุนไพรหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทางด้านนี้มีให้ร่วมทำบุญยกช่อฟ้าบูรณะอุโบสถด้วยนะคะนี่ นี่รูปหล่อคุณแม่บุญเรือนลมดำหลายขนาดเลยนะคะ นี่เชิญทำบุญบูรณะโบสถ์เจ้าภาพช่อฟ้านะคะ นี่แบบปิดทองแบบเพ้นสีก็มีนะคะ ทางด้านนี้เป็นตู้พระบูชานะคะ นี่จัดโชว์ไว้เป็นระเบียบเลยนะคะ นี่รูปคุณแม่บุญเรือนนะคะ ชุดที่คุณแม่บุญเรือนเคยใส่นะคะนี่ นี่รูปคุณแม่บุญเรือนนะคะ นี่นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นตู้เก็บว่านต่างๆนะคะนี่ นี่นะคะ ทางด้านนี้เป็นมวลสารนะคะนี่ นี่ไม่แน่ใจใช่อัฐิธาตุไหมนะคะทุกคน นี่พัดยศนะคะ นี่รูปคุณแม่บุญเรือนนะคะ นี่ศิลาน้ำนะคะ สีขาวๆเป็นปูนนะคะ นี่สตางค์นะคะ ในกล่องนี้เป็นพริกไทยสาคูรักษาโรคนะคะ นี่เป็นเบี้ยจันนะคะ ด้านในเป็นข้าวตอกพระร่วงทรายเงินทรายทองนะคะ นี่พลอยอธิษฐานนะคะ นี่รูปหล่อคุณแม่บุญเรือนนะคะนี่ ตู้นี้เป็นรูปหล่อคุณแม่บุญเรือนรุ่นเก่าๆนะคะนี่ นี่นะคะ นี่พระบูชานะคะ ไปชมบริเวณรอบๆวัดกันค่ะทุกคน เข้าไปกราบพระนาคปรกกันค่ะทุกคน